ยกที่สองครับ ซันเดย์บูมเด็กเซียนกางเกงแดงครับ เพชรชัยนาทศิษย์กำนันเหน่งสีฟ้าครับแม่ยกสองก็เปิดฉากมันมีการแลกหมัดกัน ยกหนึ่งนั้น ทางเพชรชัยนาทนี่ครับศอกปักเข้าไปที่ศีรษะสองสามทีนะครับ แต่ยังไม่เห็นแผลนะครับ ซันเดย์เดินเข้าไปเพชรชัยนาทเข้า เข้าไปอีก อ๋อเพชรชัยนาทโดดเข่า เพชรชัยนาทมากึ่งไปจะไปปักศอกเลยครับต่อยเอาแลกหมัดกันเอาคนละบาทออกซันเดย์ก็ต่อย ซันเดย์พยายามต่อยขวา ก็เพชรชัยนาทศอกซันเดย์ต่อยโอ้ซันเดย์ต่อยซ้ายขวาเพชรชัยนาทออกอาการ เพชรซันเดย์ต่อยซ้ายขวา ลงครับลง กรรมการจับเลยครับมีอาการ อ๋อ ครับผม ไปเลยครับไปง่ายเลยครับนี่ โอ้มีออกอาการดิ้นหน่อยนะครับ น่าจะโดนอะไรเลยนะครับทั้งหมัด กรรมการจับเลยครับหมดสภาพ ยกที่สองครับ ซันเดย์ แม่ซ้ายไปสะอ๋อโดนน็อก หล่นไปบอกหมดสภาพครับลงนอนแบบ นี่ครับ อ๋อ ก่อนหน้านี้ก็โดนไปก่อน ลงไปแบบหัวปักครับ นอนเปครับ ลงเปครับสำหรับเพชรชัยนาทศิษย์กำนันเหน่ง
Ladies and gentlemen, after fifty-nine seconds in the second
ก็เป็นอันว่า
referees will stop this contest. Your winner, by way of knockout,
เดชนะครับนี่เพชรชัยนาทลงเปครับ ก็ น่าจะได้ไปสามแสนห้านะครับ